จะไม่ไหวแล้วคือจะเป็นลมแล้วแล้วแดดที่สมุยคือร้อนมากแต่สุดท้ายก็ฮึดเอาจนได้นะตอนนั้นแต่ว่าเหนื่อยจริงๆนะทุกคนถ้าแต้มยี่สิบเอ็ดมันไม่ไหว
ช้าได้อยู่นะ
ฮะ ห้องน้ำไหน
ช้าช้าช้า
ใช้ฉันที่เดินที่เดินกระเพกเนี่ยนะ รอก่อนแป๊บนึงงั้น
เยี่ยมมาก เยี่ยมมากไม่ใช่เราเนี่ยหรอก
ทุกคนเอ่อ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำสักครู่นะคะพา แอดไม่ไหวแล้วไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะอาจจะยังไม่ได้พูดไลฟ์สดนะคะขอให้ทุกคนดูสกอร์แต้มตรง ฝั่งสีฟ้าๆนะคะที่อยู่ตรงหน้าจอนะคะ
ช้าซับไป
อันนี้เป็นการแข่งขันนะคะในรอบ้
เยี่ยมเอ ย
สี่ทีมนะคะไทยพบกับฝรั่งเศสนะคะไทยเสื้อสีแดงฝรั่งเศสเสื้อสี
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
ขาวนะคะสกอร์ตอนนี้ไทยนำอยู่ที่สองต่อศูนย์นะคะเดี๋ยวมาสักครู่ค่ะ
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ ไม่ได้กินดอก โอ้โห ยกยกยกกันได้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 ถอยเขาเขาถอย
ส่งซิกส่งซิก
เขาถอยไกลแล้ว ว่าเป็นยังว่าเป็นยังเกี่ยวได้เกี่ยวไป เยี่ยม แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ เออ ดูแบบ จะสิสลิปปี้ไงเดี๋ยวมือตัวโมตัวเม่นะ ยกยกเสิร์ฟครับ แรกเสิร์ฟทีมของเด็กไหมฮะ เอาของนายกครับ ยังอยู่ครับ เดี๋ยวมาครับ เดี๋ยวอยู่เอ็ดบอลฮะ ให้ลูกตายเขาจะห้องนก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาบอกลูกตายก่อนถึงร้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวยมาก มึงห้องใส่ผู้ใดมาขันมึงห้องใส่น้องมันบ่ ห้องใส่ห้องใส่น้องมันบ่ ยังอยู่นะ ลงโอ้โหลงด้วยครับลูกนี้นะครับ เฮ้ย โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร Thailand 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 โอเคเงียบเกินไป สั่งสอนไป โอ้ย เดี๋ยวมันต้องย่างออกขวานะมันปัดย่างออกซ้ายเดียวมันปัดออกซ้ายเดียวเลย วัน ทู คอโอ้ยเกือบขาดแล้วกันนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เยี่ยม เยี่ยม สวย บริเวณแล้ว
เข้าห้องน้ำแป๊บเดียว
สวย โอ้ย
กลับมาแล้วทุกคน
ปัน
อ้าวตอนนี้เน็ตกระตุกเหรอคะทุกคน ทุกคนเน็ตกระตุกไหมเพราะว่า
ปันไป ออกขวามา
จะ ถ้าจะออกไปเติมเน็ตก็เติมไม่ได้อีกแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสลับเน็ต เน็ตเป็นยังไงคะตอนนี้ แอดไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวนะคะกลับมาพี่หยกชนะแล้วนะคะ เพิ่งเริ่มทำการแข่งขันในเซตที่สองนะคะ ลูกนี้เตะออกนะสนามสองนะคะเริ่มทำการแข่งขันแล้วนะคะ เป็นการพบกันระหว่างไทยนะคะพบกับ ฮังการีนะคะ สู้ต่อไปสู้ค่ะ ดูได้ดูได้โอเคค่ะถ้าดูได้ก็ต่อนะคะ แต้มตอนนี้ศูนย์สองนะคะเขาฝรั่งเศสนำนะคะ ลูกนี้เอชบอลนะคะ สรุปกระตุกนะคะทุกคนตอนนี้กระตุกทุกยี่สิบวิเลยเหรอ ตอนนี้กระตุกอยู่ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนตอนนี้ยังกระตุกอยู่ไหม อันนี้แชร์ ไวไฟ จากเน็ตอีกเครื่องมานะคะเพราะว่ามันมันเปลี่ยนสับไม่ได้นะคะ
ช้า
ยังกระตุกอยู่ไหมคะ
ช้าช้าถ้าลากลากให้สุด
สวย เออ โอ้โหอย่าว่าลงเด้อ ลงนี่เลย เอชบอลนะคะลูกนี้ สนามสองจอดับแล้วค่ะอ้าวจริงเหรอคะ
สวยมากกัปตันสวยมาก
ตอนนี้สนามสองแต้มอยู่ที่สี่ต่อหนึ่งนะคะพี่นิดนำค่ะ เพิ่งเริ่มแข่งเซตแรกนะคะ
เยี่ยม
แต้มตอนนี้ยังศูนย์สองอยู่นะคะแต้มนี้สองรอบแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะตีไข่แตกนะคะ ตอนนี้ดีแล้วครับโอเคค่ะต้องใช้หลักสูตรเติมเน็ตสองเครื่องนะคะทุกคนเพราะว่าบางทีเน็ตอันนึงกระตุกแต่มันไลฟ์อยู่ก็ต้องต้องสลับกันนะต้องแบบแชร์ ไวไฟ ให้กันนะ เติมเครื่องเดียวนี่ไม่เคยพอค่ะเติมรอบเดียวก็ไม่เคยพอเช่นกันค่ะ พี่หยกเสิร์ฟเข้าใกล้จับหนึ่งช่วงสองแก่แล้วลูกนี้ สวยลูกนี้สวยแน่นอน นี่ไงอุ้ยยังรับได้อยู่นะทุกคน อย่าบอกว่าแก้ลงอีกคือสิอัจฉริยะแท้เอาลงนี่หลี หัวยาวเบาๆ
ช้า
ปาดเถอะ โอ้โหเรียบร้อยค่ะลูกนี้ เตะตั้งนานนะเตะตั้งแรงไม่ได้กินนะคะหยอดได้กินนะคะ มีคนมาว่าถ้ากระตุกให้กดย้อนหลังนิดนึงนะคะถ้าในเฟซเฟซมันกดย้อนหลังไม่ได้ทุกคนแต่ว่าถ้าใน YouTube มันสามารถทำได้เนาะถ้าในเฟซมันกระตุกนะคะให้รบกวนให้มาดูในไลฟ์สดในช่อง YouTube นะช่องช่อง YouTube ก็ดูได้นะคะ แล้วก็ย้อนกลับไปดูก่อนหน้าได้ด้วยนะคะ
เอาถ้าเตะก็เตะสุดถ้าหยอกก็หยอกให้สุด
สวย ลูกนี้พี่หยกจะหยอดนะแต่มันติดหัวเน็ตนะคะ น้องหยกขอแต้มพี่นิดนึงนะครับ นางไม่ถนัดหน้านิดเอมิลี่แต่ก็เล่นดีนะคะทุกคนโอ้โหเสริมดีนะคะ พี่หยกปาดยอดนี่แหละลูกแต้มนะคะ
มันไม่ข้ามเน็ต
ไม่ข้ามไม่ข้าม ลูกนี้กรรมการบอกว่าไม่ข้ามตะข่ายนะคะเพราะว่า เอ่อจังหวะที่ ที่ยกขาบอลมันต่ำกว่าตะข่ายนะมันจะมี
เยี่ยม
เขาเรียกว่าเส้นสมมติอยู่นะคะ
อะไร
ใส่
ไม่ข้ามใช่ไหม
โอ้ บอลลงดอกลูกนี้ ลูกล่อลูกชนพี่หยกดีกว่าใช่ค่ะสะดุด บุทุกคนกระตุกอีกแล้วเหรออันนี้เน็ตอีกเครื่องแล้วนะ การส่งสัญญาณไม่เสถียร ชัดเจน
บอลไม่เข้าตีแล้วไง บอลบอลไม่เข้าตีแล้วไง
ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเติมเน็ตก่อนนะแป๊บนึงนะ ขออนุญาตเติมเน็ตอีกเครื่องนึงสักครู่นะคะเดี๋ยวเติมเพิ่มอีกนะ แต้มตอนนี้สี่เท่ากันนะคะ อาจจะกระตุกนิดนึงนะคะรอสักครู่นะคะขออนุญาตเติมเน็ตก่อนนะคะ โซ่โซ่ โซ่โซ่
ลากโชว์ไปหนึ่งที
โอ้ โอ้โห
เนี่ยนั่นมีดอกทั้งหมด
สาวสาวสาว บอกจะแนนเอาโทรศัพท์มาหน่อยบอกว่าเน็ตพี่กระตุกเอาโทรศัพท์แกมาแชร์ ไวไฟ หน่อย เติมก็ยังกระตุกอยู่ ทุกคนได้ได้ไหมคะยังกระตุกอยู่ไหม เมื่อกี้เติมใหม่แล้วนะ แต่ไม่รู้ว่ากระตุกไหมแต่ไปเอา นิสกอร์เป็นไง สิบเอ็ดห้านี่เรานำเหรอ อ๋อ ฝั่งพินิจนะคะสิบเอ็ดต่อห้านะคะ เดี๋ยวนะทุกคนแป๊บนึงนะแต่เอาเน็ตมาแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเติมเครื่องโค้ดแนนดีกว่าเป็นเพราะเครื่องเรา เครื่องนี้เติมไปแล้วนะทุกคนแต่มันยังกระตุกอยู่นะงง เดี๋ยวเอาเครื่องโค้ดแนนก่อน
อ่านแล้วเขาอ่านแล้ว เดี๋ยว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 
ทุกคนเป็นไงบ้างคะ เน็ตจีนกากระแช่ขนาดพี่เทคยังกระตุกทุกคนได้ไหม
ช้า ของเก้าช้าเก้า
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อทุกคนอาจจะเป็นที่เน็ตช่องเน็ตมันไม่ค่อยดีนะคะ แบบ คือเพิ่งเติมเงินไปนะแต่มันก็แบบเพิ่งเติมเน็ตไปด้วยแต่มันก็ยังกระตุก โอเคหรือยังคะ อันนี้เปลี่ยนเครื่องเติมเงินเครื่องที่สองแล้วนะ
แล้วที่ไหนเลยก็เงียบมา